เอาละสวัสดีครับ <coughs> วันนี้น้องๆที่ชมอยู่นะครับ ในเรื่องของ YouTube นะครับ น้องจะเห็นไว้ว่า <coughs> วันนี้จะเป็นเรื่องของการติวไวยากรณ์นะครับ ในส่วนของ TOEIC นะครับ ใน TOEIC นะครับ และก็ TOEIC นี้นะครับพี่มนตรีเนี่ยบอกเลยว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการสอน TOEIC จริงๆ สอนภาษาอังกฤษสอบเข้ากพแล้วก็ทุกหน่วยงานนะครับ เพราะฉะนั้นน้องไหนที่มีปัญหานะครับและเกลียดภาษาอังกฤษมากๆเลย <coughs> พื้นฐานไม่ดีเลยนะครับ มาหาพี่มนตรีครับรับประกันได้ว่าไม่ผิดหวังนะครับ เอาเราไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ดูตัวนี้ก่อน เห็นปุ๊บตอบปั๊บ เห็นปุ๊บตอบปั๊บ ดูนะครับ ในโจทย์ข้อนี้นะครับ ทางไวยากรณ์เนี่ยเขาไม่แปลกัน น้อยนักที่จะแปลเขาแทบไม่แปลกันเลย ตัวสำคัญในโจทย์ข้อนี้น้องต้องดูครับ น้องจะเจอคำว่า next month น้องจำไว้นะครับ ถ้าข้อสอบออกมามีคำว่า next <coughs> นะครับ next month next year นะครับ หรือ next day นะครับ next day next day นะครับ จะ next อะไรก็ได้ next Saturday next Sunday นะครับคำพวกนี้น้องเตรียมตัวตอบด้วย will แล้วตามด้วยกริยาช่องที่หนึ่งได้เลยนะครับ will บวกกริยาช่องหนึ่งเพราะนั้น A B C ข้อไหนมี will ข้อ B ถูกไหมครับ วงได้เลยครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปครับ ข้อที่สองครับ Joyce good chicken rice it's very delicious เห็นไหมครับ อย่างโจทย์ข้อนี้ต้องให้ดูก่อนมันมีสองประโยคถูกไหมครับ และประโยคที่สองเนี่ยมันมีคำว่า is คุณจำไว้นะ ประโยคไหนมี is เนี่ยแสดงว่าเป็นปัจจุบันจำไว้ เมื่อเป็นปัจจุบันข้างหน้าก็ต้องเป็นปัจจุบันด้วยกันจำไว้นะครับ ประโยคหน้าก็ต้องเป็นปัจจุบันด้วยกัน เพราะฉะนั้นดู Joyce เป็นคนคนเดียวนะครับ คนคนเดียวนี่ถ้าเป็นปัจจุบันนี่จำไว้เลย เราต้องใช้กับกริยาที่เติม s จำไว้นะ เราจะใช้กับกริยาที่มี s หรือ es มาตอบจำไว้ เพราะฉะนั้นคุณไปดูก่อน ข้อ A เป็นกริยาไม่มี s เห็นไหมฮะ ไม่ต้องไปตอบมัน ข้อ B made M A D E made เป็นกริยาช่องสองเป็นอดีต เพราะฉะนั้นข้อสอง ข้อ B เอามาตอบไม่ได้เพราะเป็นอดีต ข้อ D will ไม่ได้เป็นอนาคตตอบข้อ C ครับ make เติม s นะครับจำไว้ ถ้าประธานเป็น I we you they คุณไม่ต้องเติม s ที่กริยาจำไว้นะครับ I we you they ไม่ต้องเติม s ที่กริยา แต่ถ้าเออแต่ถ้าประธานเป็น Joyce เป็นชื่อคนหนึ่งคน เป็น he เป็น she คุณต้องเติม s หรือ es ที่กริยาทันที จึงตอบข้อ C ครับ ต่อไปครับข้อที่สาม Karen is rich.
His cousin Kate is poor. เขาบอกว่าคาเรนเนี่ยรวย ญาติชื่อเคทเนี่ยจนนะครับ คุณจะเอาคำเชื่อมไหนไปใส่ให้ได้ใจความสมบูรณ์ครับ คุณต้องมาดูคำเชื่อมข้อแรกก่อน A therefore แปลว่าดังนั้นมีความหมายเท่ากับ so นะครับ เท่ากับ so แปลว่าดังนั้น ข้อ B ครับ however อย่างไรก็ตามมีความหมายเท่ากับ but นะครับ มีความหมายเท่ากับ yet ข้อ C ครับ otherwise แปลว่ามิฉะนั้นนะครับ มิฉะนั้นมีความหมายเท่ากับ or ได้นะครับ or เนี่ยถ้าเชื่อมประโยคระหว่างประโยคกับประโยคเนี่ย or จะแปลว่ามิฉะนั้นนะครับ เพราะนั้นข้อที่ดีที่สุดตอบข้อ B ครับ เพราะแปลว่าอย่างไรก็ตามนะครับ แปลอีกครั้งนะครับ Karen is rich, however อย่างไรก็ตาม his cousin Kate is poor. เห็นไหมฮะคาเรนรวยแต่อย่างไรก็ตามญาติของเขาชื่อเคทจนเห็นไหมฮะใช้ในลักษณะของความหมายประโยคหน้ากับประโยคหลังขัดแย้งกันนะครับ ถ้าเราไม่ใช้ however เราก็ใช้ but หรือ yet แทนได้นะครับ นี่เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งในการทำข้อสอบ TOEIC นะครับ ส่วน <coughs> reading หรือ listening ไม่ต้องกังวลครับ พี่มนตรีมีเทคนิคนะครับ ซึ่งไม่สามารถมาบอกในนี้ได้ แต่จะมาบอกให้สำหรับคนที่มาเรียนนะครับ รับประกันครับ คนที่สอบรับราชการหรือคนที่สอบหน่วยงานต่างๆ พี่มนตรีรับประกันเลยครับว่าคุณสอบผ่านแน่นอนครับ มาพบพี่นะครับ สวัสดีครับ